ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับมีนาอีกแล้ว วันนี้ก็มีเจ้าสบู่ดีๆนะคะ ที่มีนาลองใช้แล้วติดใจมากๆ คือใช้ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้เลย สบู่คุณหญิงโซฟนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้ที่ชอบมากๆเลยก็คือ
เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% นั่นเองค่ะ โดยผลิตจากวัตถุดิบออร์แกนิกไม่น้อยกว่า 95% เลยทีเดียวนะคะ และวัตถุดิบเหล่านี้ค่ะ ไม่มีการปนเปื้อนของสารสังเคราะห์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ไม่มีสารเคมี ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่มีการใส่สีใดๆทั้งสิ้นค่ะ จึงทำให้ไม่ระคายเคืองต่อผิวนั่นเองนะคะ และตัวสบู่นี่ค่ะ ค่อนข้างนิ่มมากๆเลยค่ะ
และเจ้าตัวนี้นะคะ มีข้อดีของเขาก็คือช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้าได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่แพ้ด้วยมินาลองใช้อันนี้เป็นก้อนที่2แล้ว ก็เลยเอาก้อนใหม่มารีวิวให้ดูกันนะคะ อีกก้อนหนึ่งก็ใช้อยู่ ส่วนวิธีการใช้ของเจ้าสบู่คุณหญิงก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ก็ล้างหน้าธรรมดานะคะ ปกติแล้วก็ล้างออกก็อันนี้ล้างหน้าเป็นปกติทุกวันหรืออีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถพอกไว้ได้ด้วยนะคะ 1-2 นาทีแล้วก็ล้างออก หรือวิธีที่3นะคะ ก็สามารถ ฟอกให้เกิดฟองนะคะ แล้วก็ถูบริเวณที่เรามีปัญหา เช่นสิวฝ้ากระหรือจุดด่างดำอะไรบนใบหน้าต่างๆนะคะ แล้วก็ล้างออก พอนอนเนี่ยตื่นมาสิวก็จะแห้ง รอยก็จะจางลงนะคะ เรื่อยๆจนหายขาด ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ สบู่คุณหญิงโซฟค่ะ